สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่วัดวังชันนะครับตำบลวังกะจะ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาสวัสดีกันที่แม่น้ำบางปะกงนะครับที่อยู่บริเวณหน้าวัด เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อใหญ่นะครับ เป็นพระพุทธรูปยุคเชียงแสนเกตบัวตูมมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน สำหรับช่วงนี้ เราจะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับ เสร็จแล้ว เราจะไปนู่นเลยนะครับ ไปไหว้องค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์กันนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆไป น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปยุคเชียงแสนเกตบัวตูมมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ประดิษฐานอยู่บนฐานดอกบัวหงายนะครับ ก็ อยู่บริเวณหน้าวัดนะครับ ก็หันหน้าขึ้นไปทางทิศตะวันออกนะครับ งดงามมากๆเลยนะครับช่วงนี้เราพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เรามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นหลวงพ่อใหญ่ยุคเชียงแสน งดงามมากเลยนะครับ องค์สีเหลืองทองนะครับ เพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสเดินทางมาจังหวัดปราจีนบุรีก็อย่าลืมนะครับ มาทำบุญไหว้พระกันที่ วัดวังชันแห่งนี้นะครับ มาทำบุญถวายสังฆทานกันนะครับ สร้างบุญทำกุศลกันไว้นะครับ เวลาที่ยังมีเหลืออยู่ทำแล้วไม่เสียหลายนะครับ เปรียบเสมือนว่าเป็นการบำรุงวัดไปในตัวนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลใส่ตัวเราไปสู่ภายภาคหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสก็มากันเลยนะครับ ที่วัดวังชันแห่งนี้ บริเวณและสถานที่ของวัดนี้นะครับ เป็นธรรมชาติอย่างมากสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ ชอบไปเที่ยวตามวัดที่เป็นธรรมชาติ เราเชื่อเหลือเกินว่าถ้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าบริเวณสถานที่ของวัดนี้เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ สำหรับวัดวังชันนี้นะครับก็เป็นวัดที่ มีการพัฒนาการมาอย่างมากมายนะครับ เพราะว่าทางหลวงพ่อนะครับท่านเจ้าอาวาสได้เล่าให้ฟังว่า ท่านก็จะพยายามนะครับ จะพัฒนาวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนานี้ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ท่านก็อายุมากแล้วนะครับ อายุมากจริงๆ แต่ว่าท่านก็ยังแข็งแรงอยู่มิฉะนั้น พี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมอาจารย์นัทอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้ามีเวลาและถ้ามีโอกาสนะครับก็เดินทางมาเที่ยวกันสักครั้งนะครับถ้ามีเวลาแล้วนะครับ มาเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็เลยกันมาที่วัดแห่งนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้มาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับในช่วงเช้าก่อนเที่ยงวันจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับ ที่ตลาดน้ำนี้ จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันเยอะนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นทศกัณฐ์นะครับกับหนุมานนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสเดินทางมาก็อย่าลืมนะครับมาขอพรกับพระโพธิสัตว์กวนอิมที่บริเวณตรงนี้ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณหน้าวัดนะครับเพราะว่า วัดวังชันแห่งนี้เป็นวัดที่มีการพัฒนาการ สวยงามมากเลยนะครับทั้งวัดสวยงามจริงๆโบสถ์นี้สวยมากเลยนะครับเป็นสีเหลืองนะครับโบสถ์เก่าแก่โบสถ์โบราณแต่ว่ามีการปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับจนกลายไปเป็นโบสถ์ใหม่สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเข้าไปในโบสถ์นะครับไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูปโบราณเก่าแก่แล้วศักดิ์สิทธิ์มากด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาก็ตามพวกเรามานะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไป ไหว้พระในโบสถ์กัน นี่ก็คือบริเวณรอบนอกของโบสถ์ที่มีการปฏิสังขรณ์ใหม่ทาสีใหม่อะไรใหม่ต่างๆจนสวยงามเลยนะครับปัจจุบันนี้ บริเวณและสถานที่ของวัดนี้มีความสะอาดและเรียบร้อยมากเลยนะครับ สำหรับสถานที่ของวัดนี้ก็เป็นธรรมชาติมากนะครับ เป็นธรรมชาติมากจริงๆมองไปตรงไหนก็สบายตาพื้นที่ก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในโบสถ์กันนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ มุมหนึ่งของโบสถ์แล้วนะครับ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์โบราณนะครับแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ มีการซ่อมแซมและปฏิสังขรณ์ใหม่จนกลายเป็นโบสถ์สวยงามนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้บรรยากาศดีท้องฟ้าสดใสนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมในคลิปของเรานี้ ก็ขอให้ พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เรามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ องค์หลวงพ่อที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์แห่งนี้อ่ะช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันไปที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ไป เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมที่บริเวณภายนอกอีกสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะสมควรแก่เวลานะครับ สำหรับวันนี้เราหวังว่าเพื่อนๆและผู้ชม คงจะมีความสุขไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับคงจะมีความสุขไปกับพวกเราเพราะว่าวันนี้พวกเราก็ มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาอีกนะครับยังไงก็ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับถูกใจและกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับพวกเรานะครับ มุ่งสู่ถึงความสำเร็จในวันข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นขอฝากด้วยนะครับเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมอาจารย์นัทด้วยนะครับ สำหรับพระพุทธรูปนี้เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณนะครับมีอายุมาหลายร้อยปีนะครับ ประดิษฐานเป็นองค์พระประธานที่ ในโบสถ์แห่งนี้นะครับเพราะว่าวัดวังชันนี้เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งเลยของอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับจังหวัดปราจีนบุรีนี้ เป็นวัดเก่าแก่จริงๆนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ รอบนอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็คือศาลาการประเรียนหลังใหญ่ ศาลาการประเรียนหลังนี้ก็สร้างมานานแล้วนะครับ ในยุคนั้นก็ใช้เงินแค่ประมาณ 3-4 ล้านบาทนะครับไม่เยอะ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ถ้าเป็นตอนนี้ก็โอ้โหคงจะหลายสิบล้านเลยแหละนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์ของเก่านะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามชมอยู่ตอนนี้เราหวังว่าคงจะ ถูกใจเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นเครื่องจักสานเป็นกระบุงเป็น กระจาดนะครับ เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เราก็มาอยู่ที่บริเวณป่าธรรมชาติแล้วนะครับที่อยู่บริเวณ รอบนอกนะครับเดี๋ยวเราก็จะหมดเวลากันลงแล้วนะครับเพราะว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะกลับมาที่นี่อีกยังไงก็ช่วยติดตามพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับ ขอบารมีของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงแผ่ผลไพศาลให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมมีความสุขกันมากๆนะครับ ยังไงก็ ร่วมบุญกันนะครับถ้ามีเวลาแล้ว เข้าวัดทำบุญสร้างกุศลกันไปเรื่อยๆนะครับบุญกุศลนี้ไม่ไปไหนเราทำเราได้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณวัดวังชันแห่งนี้เอาละครับสำหรับช่วงนี้เราหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกก็ขอให้เพื่อนๆผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ